โอเคครับยินดีกับชัยชนะของ สาม เอ ครับ
ครับ
ตบมือให้เลยครับโอ้โหแฟนๆนี่รอคอยการกลับมาของ สาม เอ นานมากชกวันลุมพินีหนหนึ่งแล้วก็หายไปเลยห่างกันกี่เดือน
หนึ่งปีสามเดือนครับ
กี่ หนึ่งปีสามเดือนช่วงนี้ สาม เอ ไปทำอะไร
ผมก็สอนสอนสอนมวยไปครับ แล้วก็พักร่างกายครับ เพราะเพราะว่าผมบาดเจ็บ
อือหือ
บาดเจ็บที่เคยบาดเจ็บเอ่อเรื้อรังมานะครับ ก็มันมันไม่ดีขึ้นซ้อมไปซ้อมไปมันก็เจ็บไปครับผมก็เลยตัดสินใจพักก่อนดีกว่า
อืม
แล้วก็ไปสัมมนาออสออสเตรเลียแล้วก็อยู่กับครอบครัวครับ
ครับตอนนั้นในใจคิดว่าเอ้ยเรายังมีไฟในการชกอยู่ยังไม่เลิก
ก็ตอนนั้นก็คือหลังจากแพ้พระจันทร์ฉายไปผมก็ใจมันถอดนะ เพราะว่ามันแพ้แบบแพ้แพ้แบบเราแบบตั้งความหวังไว้แล้วเราแพ้แบบแพ้แบบแพ้น็อกไปอย่างเงี้ย
อือหือ
ด้วยไฟนั้นผมก็อาการบาดเจ็บของผมด้วยซ้อมไม่เต็มที่ด้วยผมก็ถอดใจครับ
อืม
แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงต่อเขาเรียกว่าเรามาเอ่อพักผ่อนตั้งสติว่าเราจะก้าวไปทางไหนต่อ
ครับจน
แล้วพอเรารักษาตัวอาการบาดเจ็บของเราดีขึ้น และเราสอนมวยไป เรารู้สึกว่าใจเรายังได้
อืม
และร่างกายเรายังได้ ผมก็เลยได้ติดต่อไปหาคุณชาตรีครับ
อืมช่วงที่ไปสอนมวยเนี่ยไปสอนมวยที่ไหนครับ
ออสเตรเลียครับ ผมไปสอนอยู่ที่ออสเตรเลียไปสอนสัมมนาครับ ไปสัมมนา
อ๋อเอ้ย
แล้วก็ฮ่องกง แล้วก็ส่วนมากผมก็อยู่ที่ภูเก็ตครับ สอนมวย
อืมก็อยู่ที่ภูเก็ตนี่ล่าสุดใช่ไหมฮะแล้วก็สอนสอนมวยไปด้วย
ครับผม ครับ
นะครับผมจนกระทั่งเช็คร่างกายตัวเองว่าเอ้ยร่างกายเรายังไหวอยู่
ครับ
โทรหาคุณชาตรีว่าพร้อมแล้ว
พร้อมครับ
นะฮะไฟล์นี้ซ้อมจริงๆของ สาม เอ นะฮะในการกลับมากี่เดือน
ผมซ้อมตั้งแต่ผมได้เอ่อโทรหาคุณเอ่อหาคุณชาตรีบอกว่าผมพร้อมแล้ว ผมก็ซ้อมมาเลยประมาณสามเดือนกว่าครับ
อืมนะกับคู่ชกคนนี้นะฮะเป็นไงบ้างได้มีการศึกษาเทปการชกเขาไหม
ผมดูเขาชกทุกทุกไฟต์นะครับ ตั้งแต่ชกกับจอมโหด
อืม
พระจันทร์ฉาย แล้วก็ครั้งสุดท้ายก็คือเอ่อรักชัย
อืม
ครับ ผมดูเขาเขาทุกไฟต์ผมคิดว่าถ้าผมกลับมาผมคงได้ต่อยกับคนนี้แน่นอน
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาอยู่ในเวทเดียวกัน ผมก็ศึกษามาตลอด
อืม
ครับ
นะฮะดูเขาไหมคนนี้เป็นไงบ้างน่ากลัวไหม
ก็ก็น่ากลัวครับ เพราะเขาเป็นมวยดาวรุ่งที่ไวครับ สเต็ปก้าวขาเมื่อกี้ผมก็ยังจับทางก็ยังไม่ออกเลยแรกๆครับ
เออนะ พอเวลาขึ้นเวทีวันนี้นี่หลายๆคนบอกว่าแข้งซ้ายของสามเอต้องมาแน่นอนซ้ายไฟลามทุ่งต้องมาแต่วันนี้กลายมาเป็นว่าน็อกเขาด้วยหมัด
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ผมก็วางแผนมานะครับว่าเขาจะเปิดการ์ดนิดนึงในจังหวะที่เขาจะเข้ามา มามาต่อยผมผมเตรียมเตรียมมาที่จะบวกหมัดกับศอก
อือ
แล้วผมก็ทำได้ครับ
กดซ้ายเปรี้ยงไปได้นับแปด คิดว่าจะลุกขึ้นมาไหม
ผมคิดว่าเขาไม่ลุกแล้วนะ เพราะว่าโดนโดนเต็มเต็มเลยครับผมคิดว่าลุกไม่ได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวเขาแข็งแรงมากครับ
แต่เขาก็ลุกขึ้นมา
ครับ
ตอนนั้นดูเหมือนว่าเขายังตาตายังลอยยังงงๆอยู่
ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นรอซ้ำแล้ว
ครับ
แล้วก็ซ้ายอีกทีนึงก็เรียบร้อยเลย
ครับ
ไม่ลุกแล้ว นะฮะก็ดีใจมากเท่าที่สังเกตดูการการได้ชัยชนะครั้งนี้ของ สามเอ แล้วก็ที่สำคัญคือได้อีก สามแสนห้าหมื่น ด้วย
ครับ
เหนือความคาดหมายไหมฮะ
ครับก็เหนือความคาดหมายครับ
นะฮะ ว่าไปแล้วเนี่ยการกลับมาในไฟนี้มันอาจจะเร็วเกินไป แทบจะแทบจะไม่ได้ดูดำดูดีอะไรเลยอะนะฮะหรือว่า มาวางแผนมาลักษณะแบบนี้
ผมผมวางแผนมาแบบนี้แล้วครับ
ต้องน็อก
ครับผมคิดว่า ไฟนี้ต้องมีน็อก แต่ไม่รู้ว่ายกไหนครับ
อืมนะก็เท่ากับว่าตอนนี้สามเอกลับมาแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็พร้อมที่จะชกใน ONE ลุมพินีต่อไปแน่นอน
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้าง
ครับก็ฝากแฟนมวยที่เชียร์ผมนะครับ ผมทำได้แล้วครับ ผมพิสูจน์ว่า อายุผมยังเยอะแต่ยังผมยังจะมีไฟอยู่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับถามนิน
ก็เดือนหน้าก็สี่สิบเอ็ดครับ
โอ้เดือนหน้าสี่สิบเอ็ด
ครับ
ตัวอายุเป็นเพียงตัวเลข
ครับผม
<laughs> ขอให้โชคดีครับสามเอครับ
ครับผม ครับ
แล้วกับ
พี่เอขอ
คมเพชรแฟร์เทค เป็นไงครับเพราะว่า